โอเคนะครับ ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Nippan OA นะครับ วันนี้ก็กลับกันมาอีกครั้งนะครับ กับ การเดิน quest เปลี่ยนอาชีพนะครับ วันนี้ก็จะมาเป็นของอาชีพ Star M นะครับ ซึ่งในการเปลี่ยนอาชีพ Star M เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ไม่ได้มีของอะไรที่ต้องเตรียมมากนะครับ ก็อาจจะมีต้องเตรียมปั๊มแล้วก็ใส่อุปกรณ์มาให้พร้อมสักนิดนึงในการ เตรียมตัวนะครับ เพราะว่าในการเปลี่ยน Star M เนี่ย มันก็จะมี quest ให้เราไปทำการล่า monster ด้วยนิดหน่อยนะครับ โอเคก็ไปเริ่มกันเลยนะ อันดับแรกนะครับ ก็ให้เรามาที่เมืองพายอนนะครับ แล้วก็เดินขึ้นมาเลยกาฟ้าขึ้นมาหน่อยหนึ่งครับ ตรงใกล้ๆห้องตีบวก ฝั่งตรงข้ามนะครับ ตรง ธงกิวเนาะแถวนี้จะมี NPC Star M อยู่ก็ให้เรากดคุยเขาเลยโอเคครับขอคุยไปครับ2รอบนะครับ ในรอบแรกเนี่ยเราจะเลือกข้อที่1นะครับ แล้วก็ รอบที่2เนี่ยก็จะเป็นการเลือกข้อที่2ครับ โอเคก็คุยเลยครับ ทีนี้พอหลังจากที่เรา ทำการคุยเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ย เขาก็จะให้เราไปที่แมปงูดำนะครับ ซึ่งเพื่อที่จะเข้าไปใน แมป เปลี่ยนอาชีพพิเศษของ Star M อีกทีหนึ่งโอเคแล้วก็ทำการไปที่แมปงูดำกันเลย โอเคครับพอเราเดินมาถึงแมปงูดำแล้วเนี่ยก็ให้เราเดินมาตรงกลางแมปเนาะจะมีจุดเหลืองๆอยู่ตรงนี้ก็จะมี NPC อยู่ ขึ้น quest นะครับ ตรงนี้ก็จะให้เราคุยกับ เขาเลยนะครับ ในการ เข้าไปที่แมปเปลี่ยนอาชีพเนาะเลือกข้อ2นะครับ โอเคไปคุยเข้าไป โอเคครับพอเราทำการวาร์ปเข้ามาเสร็จเรียบร้อยก็ให้คุยกับ NPC ผู้หญิงหัวฟ้าหน้าทางเข้าเลย เลือกข้อ2นะครับ แล้วก็จอยโอเคครับแล้วก็เดินตาม ลูกศรไปเลย เดินขึ้นมาข้างบนนิดนึงแล้วก็เดินออกทางซ้ายมือครับจะเจอกับ วาร์ปอยู่ครับให้เราเข้าไปในวาร์ปเลยเนาะ พอเราเข้ามาในวาร์ปเสร็จแล้วก็ให้เราทำการคุยกับผู้หญิงหัวฟ้าอีกรอบนึงครับ พอคุยเสร็จเนี่ยเขาจะส่งเราออกมาข้างหน้าบ้านที่เราเข้าไปเมื่อกี้เนาะ เราให้เดินมานิดนึงก็คุยกับผู้ชายผมยาวคนนี้ครับ ก็กดคุยไปเลย โอเคครับหลังจากที่เราคุยกับผู้ชายผมยาวเสร็จแล้วก็ให้เราคุยกับผู้หญิงผมฟ้าเสร็จปุ๊บก็ให้เดินตาม ลูกศรไปเลยครับ เป็นเขาจะพาเราไปที่ทางด้าน ของผู้หญิงหัวฟ้าอีกที่หนึ่งก็คุยกับเขาแล้วก็เดินตามลูกศรไปอีกรอบนึง ทีนี้เขาก็จะพาเราเดินไปที่ข้างล่าง ทางด้านของแมป ขวาล่างนะครับ เพื่อไปคุยกับ NPC อีกคนนึง ก็เดินลงมาตามลูกศรเลยครับ ก็เดินมาปุ๊บให้เราคุยกับ NPC ที่ขึ้น quest อยู่ในศาลาครับคุยเลย โอเค ทีนี้พอหลังจากที่เราคุยตรงนี้เสร็จเนี่ย เขาก็จะให้เรานะครับไปกำจัด mineral ที่ดัน End Boss นะครับ โอเคมาพอเรามาถึงแล้วเนี่ยก็ให้เราเริ่มทำการกำจัด mineral ได้เลยครับซึ่งจำนวนที่เราต้องกำจัดก็คือจำนวน10ตัวนะครับ โอเคก็จัดการไป ปุ๊บ เสร็จปุ๊บให้เรากลับมาที่ map งูดำแล้วก็คุยกับ NPC ตัวเดิมเพื่อเข้าไปใน map เปลี่ยนอาชีพ Star M อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็เดินขึ้นไป กลับไปคุยกับ NPC ที่ด้านล่างขวาในศาลาอีกรอบหนึ่งก่อนนะครับ โอเคแล้วก็เดินลงมา คุยกับ NPC ในศาลาเลยโอเคครับแล้วก็ให้ทำการเดินขึ้นไปนะครับ ตามลูกศรไปเลยขึ้นไป ขึ้นเดินขึ้นมาจนถึงพิกัดประมาณ107 170อะครับ151 170 170ครับเข้ามาในบ้านเนาะแล้วก็คุยกับ NPC หัวแดงคนนี้ โอเค แล้วก็ให้เราเดินออกไปข้างนอกครับตรงนี้นะครับ เขาจะให้เรามาทำการกำจัดนายเทลนะครับก็ให้เราเดินทางมาที่พอยต์นั้นชั้น5เลยซึ่งตรงนี้เนี่ยเขาจะให้เรากำจัดทั้งหมด50ตัวแล้วครับ โอเคก็เริ่มกันเลย โอเคครับหลังจากที่เรากำจัดนายเทลครบ50ตัวแล้วเนี่ยก็ให้เราทำการกลับไปที่แมป เปลี่ยนอาชีพ สตาร์เอ็ม อีกครั้งหนึ่งครับ ก็เหมือนเดิมครับให้เรากลับมาที่แมปงูดำแล้วก็คุยกับ NPC Mountain Keeper คนนี้เลือกข้อ2เหมือนเดิมครับ พอเข้ามาในแมปเนี่ยก็ให้เราเดินกลับไปคุยกับ NPC หัวแดงก่อน ระวังตรงนี้อย่าเข้าวับนะ โอเคครับก็ให้เรากลับไปที่บ้านหลังเดิมที่ NPC หัวแดงอยู่เลย ถ้าใครจำไม่ได้ก็ พอเข้าแมปมาแล้วเนี่ยก็ให้เดินเฉียงขวานิดนึงเข้าขึ้นบนก็จะเจอกับบ้านหลังนี้ก็คุยกับเขาเลยปุ๊บทีเดียวคุยรอบเดียวนะครับ โอเค ก็เขาจะให้เราไปคุยกับ NPC ผมยาวอีกคนหนึ่งที่อยู่ในบ้าน ทางซ้ายมือครับ เราก็เดินตามลูกศรไปเลยเนาะ เข้าไปในบ้าน แล้วก็เดินขึ้นมาเดินลงมาข้างล่างนิดนึงเจอกับ NPC อยู่ก็ให้คุยกับเขาเลย หลังจากคุยกับ NPC ผมยาวเสร็จก็ให้เราเดินกลับไปคุยกับ NPC ที่อยู่ที่ศาลาตรงด้านล่างขวาแมปเลยนะครับ โอเคตรงนี้โอ้ตกปั๊บ ตรงนี้ก็ระวังกันด้วยนะครับ โอเคครับมาถึงแล้วก็ให้เราคุยกับ NPC ที่อยู่ในศาลาเลยเนาะ แล้วก็ทำการเดินกลับขึ้นไปข้างบนครับเพื่อไปคุยกับ NPC หัวแดงเนาะ ที่อยู่ในบ้าน ทางด้านบนขวาครับ ทีนี้พอเราจะเข้าวาร์ปเนี่ยมันก็จะไม่สามารถเข้าวาร์ปได้ก็จะเป็นการขึ้นNPC ขึ้นมาคุยกับเราเองนะครับ พอเราคุยตรงนี้เสร็จเนี่ย ก็จะให้เราเนี่ยครับเดินออกไปทางด้าน หน้าทางเข้าแมปนี้นะครับ ก็เดินออกวาร์ปไปเลยเพื่อที่จะคุยกับ NPC เพื่อที่จะคุยกับ NPC Mountain Keeper นะครับ ในการ ดำเนิน quest ต่อนะครับ ไปเราก็เดินออก มาหน้าทางด้านหน้า map หน้าทางเข้า map เลยนะครับ โอเค ปุ๊บก็ให้เราทำการคุยกับ NPC Mountain Keeper เลือกข้อที่ 3 นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยทีนี้เขาก็จะทำการส่งเราเข้าไปใน map อีกครั้งหนึ่งตรงนี้ก็ ใกล้จะเสร็จในการเปลี่ยน Star M แล้วนะครับตรงนี้จะมีตัวเลือกให้เรา 3 ตัวเลือกก็คือ เราจะเดินไปที่ จุดเหลืองในแผนที่จุดไหนก็ได้ 3 จุดนะครับที่ขึ้นอยู่ในแผนที่เนาะเห็นไหมทางด้านมุมบนขวา ไม่ว่าเราจะเดินไปจุดไหนเนี่ยแล้วเราคุยกับ NPC เนี่ยเราก็จะทำการเปลี่ยนเป็น Star M ทั้ง 3 จุดนะครับ แต่ว่าผมเนี่ยในคลิปนี้ผมจะเลือก ในการเปลี่ยนที่จะจุดล่างขวานะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นการ สิ้นสุด quest เปลี่ยนอาชีพ Star M นะครับเห็นไหมเรียบร้อยโอเค ถึงขั้นตอนนี้ต่อให้เราจะเดินไปที่ NPC ตัวอื่น3อีก 2 ตัวที่เหลือเนี่ยเราก็จะเปลี่ยนเป็น Star M เหมือนเดิมเนาะไม่มีโบนัสพิเศษอะไร โอเคครับสำหรับการเปลี่ยนอาชีพ Star M ก็มีประมาณเท่านี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับแล้วก็ มีข้อมูลตรงไหนผิดพลาดเนี่ยก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยวันนี้ก็ขอลาไปเท่านี้สวัสดีครับ